สวัสดีครับอากาเซ่ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของแจ็คสันWang นะครับ พี่แจ็คของเรา พี่แจ็คของเราได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนของคนดังที่จะมาร่วมโปรโมทการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวนะครับ แฟนๆ got seven คงรู้ดีว่าแจ็คสันหวังนั้นได้ยอมสละโอกาสที่จะไปโอลิมปิกในฐานะนักกีฬาฟันดาบ เพื่อที่จะมาไล่ตามความฝันที่จะเป็นนักร้องไอดอล แจ็คสันเคยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งแล้วว่า คุณแม่ของเขาเป็นนักกีฬายิมนาสติก และคุณพ่อของเขาก็เป็นนักกีฬาฟันดาบเหรียญทองเอเชียนเกม ดังนั้นแจ็คสันจึงเดินตามเส้นทางนักกีฬาเช่นเดียวกันกับคุณพ่อและคุณแม่ และด้วยนิสัยที่ชอบการแข่งขัน แจ็คสันจึงได้แสดงความสามารถในด้านกีฬาของเขาออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แจ็คสันมีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกในฐานะนักกีฬาฟันดาบ เพราะเขาสามารถชนะการแข่งขันต่างๆหลายครั้งในลีกจูเนียร์ อันที่จริงแล้วแจ็คสันได้รับการเสนอทุนการศึกษาด้านกีฬาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และกำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกที่ลอนดอนเมื่อปี สองพันสิบสอง ถึงอย่างนั้นแจ็คสันก็ตัดสินใจที่จะไล่ตามความฝันของเขาในการเป็นนักร้อง และได้ย้ายไปอยู่ที่เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของไอดอลเคป๊อป ตอนนี้เขาเติบโตขึ้นเป็นดาราดังระดับโลก ที่มีทั้งความสามารถและทักษะการร้องเพลง การแสดง และมีแฟนดอมที่ยิ่งใหญ่อย่างแจ็คกี้และอากาเซ่คอยสนับสนุนเขาอยู่ แจ็คสันได้มีส่วนร่วมในวิดีโอโปรโมทการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่จะจัดในโตเกียวปีนี้ ในวิดีโอนี้เขาได้เล่าถึงประวัติการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และยังกล่าวถึงนักกีฬาหลายคนที่เข้าร่วมการแข่งขันตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แจ็คสันหวังเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของอากาเซ่จริงๆ กับไอดอลที่มีความสามารถรอบด้านอย่างนี้ แม้ว่าเขาจะเลือกมาเป็นไอดอล แต่เรามั่นใจได้เลยว่า หากวันนั้นเขาเลือกที่จะเป็นนักกีฬา เราก็เชื่อได้เลยว่าเขาก็คงประสบความสำเร็จในอาชีพนักกีฬาเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ